เปิดบันทึกตำนานพระสงฆ์ผู้ลี้ลับ ผู้ที่สำเร็จประหลอด ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์แห่งประเทศพม่า ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องเล่าในวันนี้จะขอกล่าวถึงผู้ทรงคุณวิเศษทรงอิทธิฤทธิ์ของประเทศพม่า ความอัศจรรย์ของพระสงฆ์ผู้ที่บรรลุผู้ทรงคุณวิเศษจากจิตนั้นเป็นเรื่องที่ปุถุชนคนธรรมดาไม่อาจคาดเดาเท่าทันได้ ในเมืองไทยเราก็มีการกล่าวถึงพระสงฆ์ผู้ที่ทรงคุณวิเศษ ผู้ที่ลี้ลับอยู่หลายรูปเช่นกัน ที่ได้รับความเคารพนับถือว่าเป็นผู้ที่อยู่เหนือโลก เหนือกาลเวลา นับแต่อดีต ตราบปัจจุบัน ก็เฉกเช่น หลวงตาดำเจ้าแห่งสงฆ์ดงพญาเย็น หลวงปู่เทพโลกอุดร ครัวตาแสง วัดมณีชนขันธ์ หลวงพ่อกบ วัดเขาสาริกา หลวงปู่สวง วัดไผ่พัฒนา เป็นต้น เหล่าครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ผู้ที่กล่าวมานี้ ล้วนเป็นผู้วิเศษ ที่ได้รับความเคารพนับถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวิเศษ ทรงอิทธิฤทธิ์ ที่ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน ก็ไหลล่องลอยเป็นผู้บรรลุธรรมวิเศษแท้จริง และในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเรา ก็มีเรื่องราวของพระสงฆ์ผู้ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ในประเทศลาว บ้านพี่เมืองน้องของไทย ให้ความเคารพ ก็จะมีสมเด็จรุน แห่งนครจำปาสัก ผู้ทรงฤทธิ์ที่ไปไหนมาไหนไหลล่องลอย เป็นที่เคารพนับถือ จากทั้งชาวลาวและชาวไทย ประวัติความเป็นมาท่านเป็นที่กล่าวถึง และมีการจดบันทึกจากปากคำบอกเล่าของผู้คนเอาไว้หลายเรื่องเช่นกัน ในส่วนของพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวิเศษของประเทศพม่า ที่มีการกล่าวถึงและประชาชนให้ความเคารพกันมาก ว่าเป็นพระสงฆ์ผู้ที่มีอายุการยาวนานนับพันปี สามารถล่องหนหายตัวได้ ไปมาไร้ร่องรอยดุจดังสายลม เชื่อกันว่าท่านเป็นผู้หนึ่ง ในผู้ที่สำเร็จวิชาประหลอดวิเศษ และท่านผู้นี้ได้มีนามว่าสยาดอ โกวิด๊ะ หรือที่ชาวไทยเรียกกันว่า ท่านโกวิด๊ะ บ้างก็จะเรียกโกวิทะบ้าง ตามการออกเสียง หากจะกล่าวเปรียบเทียบให้พอเข้าใจถึงความนับถือของชาวพม่าที่มีต่อท่านนั้น ก็จะคล้ายๆกับคนไทยที่ให้ความเคารพในองค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ด้วยชาวพม่าเชื่อกันว่าท่านโกวิดะมีอายุการนับพันปี ด้วยผู้คนชาวพม่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างก็เคยพบเห็นท่านมาหลายชั่วอายุคน จนไม่อาจจะคาดเดาอายุที่แท้จริงของท่านได้ หลวงปู่สยาดอโกวิดะเป็นที่เคารพของประชาชนพม่าและต่างกล่าวขานถึงนามท่าน จนในคราวที่พม่านั้นถูกอังกฤษเข้ายึดครอง ประชาชนที่เคารพในท่านโกวิดะต่างบูชาท่านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในยามที่ทุกข์ยาก และพวกต่างชาติเห็นว่าพม่าเคารพนับถือท่านเป็นผู้วิเศษ และได้ทราบว่าท่านโกวิดะจะเข้ามากระทำพิธีนั่งสมาธิ และมีประชาชนชาวพม่ามารวมตัวเพื่อชมบารมีท่านโกวิดะมากมาย ทหารต่างชาติจึงได้นำกำลังเข้าควบคุมตัวท่านโกวิดะ ความจริงเรื่องนี้ท่านจะหายตัวหรือกำบังตา หรือทำให้ทหารต่างชาติจับกุมตัวท่านไม่ได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ท่านโกวิดะกลับนิ่งเฉย ยอมให้เขาจับกุม เพื่อไปสอบสวน เมื่อทราบเหตุว่าผู้คนมาเพื่อเฝ้ารอท่านเข้าสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นกระทำทุกปี โดยจะเข้าสมาธิในห้องที่ปิดทึบเป็นเวลาเจ็ดวัน พวกต่างชาติจึงได้ขอลองทดสอบท่านขณะเข้าสมาธิ โดยการนำเอาท่อนไม้หอมต่างๆ มาราดน้ำมัน โยนใส่เข้าไปในห้องทึบ ให้เกิดความร้อนและควันไฟอบ ในขณะที่ท่านนั้นนั่งสมาธิตลอดเจ็ดวัน และการพิสูจน์นี้เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเป็นแบบเชือดไก่ให้ลิงดู เพราะหากท่านโกวิดะถึงแก่ชีวิตหรือไม่อาจจะทนความร้อนและควันไฟไม่ได้ นับเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของชาวพม่า กองไฟที่สุมจนลุกโชน ท่านสยาดอโกวิดะเดินทางเข้าไปนั่งในห้องดังกล่าว และมีทหารต่างชาตินำท่อนไม้หอมสุมเติมลงไปทางช่องหน้าต่าง และได้ผลัดเปลี่ยนเวรยามเฝ้าอยู่ตลอดทั้งเจ็ดวัน โดยไม่ให้มีใครเข้าไปช่วยเหลือหรือสื่อสารกับท่านสยาดอโกวิดะได้ ไฟที่ลุกโชน ควันตลบอบอวนอยู่ตลอดจนครบเจ็ดวัน แต่ท่านสยาดอโกวิดา กลับนิ่งเฉยจนครบ พวกทหารต่างชาติเห็นว่าเปลวไฟและควัน ไม่อาจทำอันตรายท่านได้ จึงได้พบกับเรื่องที่แปลกใจ จากนั้นจึงได้ปล่อยให้ชาวบ้าน กราบไหว้ท่านสยาดอโกวิดาต่อไป และไม่เคยมาพิสูจน์หรือลบหลู่ล่วงเกินท่านอีกเลย ปัจจุบันเชื่อว่า ท่านสยาดอโกวิดานั้น ยังอยู่ในประเทศพม่า ทั้งยังมีการบันทึกภาพ และเรื่องราวของท่านไว้เป็นเทปบันทึกภาพด้วย ขอนำเสนอเรื่องราวพระเหนือโลก ผู้เป็นที่เคารพของชาวพม่ามาเพื่อเผยแผ่ให้ท่านท่าน ได้รับทราบกันเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก คนขลังคลั่งวิชาด้วยนะครับ